แฮง
แม่นเพิ่น
บ่ให้แฮง
บ่หลายปานใดนะเรื่องไขมันเพิ่นก็ว่ามีอยู่
คันว่าระดับหนึ่งนี่โยเนาะ
มีอยู่แต่ก็บ่หลายปานใดตามเพิ่นเว้าตอนที่
พอดีเฮาอยู่ยากเนาะ
แม่น
พอดีเฮาอยู่ยาก
แม่นแม่น แต่ก็ว่าคนเฮาสิบ่มีไขมันจักดีได้มันก็เป็นไปบ่ได้ ตอนนี้ตอนเพิ่นที่ว่าส่องไผอันว่า อัน เลือดขึ้นไปเลี้ยงสมองหน่อยหัน
เส้นเลือดฝอย
แม่น นี่ตัวผลสรุปของเพิ่นอันนี้เนาะเพิ่นตรวจเบิ่งพวก
ไปใช้อีก
ตับพวกหยัง กวดเบิ่งพวกตับพวกกันเครื่องในว่าง่ายๆใช่เนาะ
โดย
กับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดชูกูชูคนเนาะเบิดสมองสุบอนว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะ กราบสวัสดีพี่น้องทางไทยอีกเทื่อนึงมาพบมาพ้อกับช่อง YouTube ของบ่าวเวียงไช ไจเกินร้อยพี่น้อง V2 อีกเช่นเก่าเช่นเดิมเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อกับบ่าวเวียงมื้อนี้อยู่พี่แหละพี่น้องทางบ้านทางเฮือนของแม่จอนหลังจากติดมาแต่คลินิก คลินิกลาวเวียดเนาะพี่น้องเนาะพาลุงแก้วเพิ่นไปตรวจ ไปหาหมอนะพี่น้องเอ้ย ก็ผลตรวจออกมาแล้วก็ บ่าวเวียงจบคลิปไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะในคลิปนั้น ผลตรวจออกมาแล้วก็มาจ่ายค่าหืดค่ายา ให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเบิดหลายเติบอยู่พี่น้องเลยเบิดหลายเติบ แล้วก็ มาบ้านมานี่เนาะเดี๋ยวบ่าวเวียงสิ แจ้งผลตรวจให้ FC ฮู้อีกเนาะแล้วก็มีทั้ง เบาหวานและ ความดันแล้วก็อิหยัง ตันชงบ่เพิ่นเอิ้นนะพี่น้อง หลายอันในแนวแหละเพิ่นว่าแต่แบบว่าสมองเรานั้น เลือดมันไปหล่อเลี้ยงสมองบ่เพียงพอ ในช่วงตอนที่ว่าเราคิดเนาะพี่น้องเนาะเราคิดหลาย เราคิดเฮ็ดให้เราอัน นั้น แต่ว่าเพิ่นก็จัดยาจัดหยังมาให้กินก็หลายแล้วพี่น้องยาเพิ่นให้มาก็หลายเติบ หลายพอสมควร แบบว่า อาจสิเป็นเราคิดนำอาจสิเกี่ยวกับเราคิดกับลูกชายเราแน่ และได้สิคิดกับมือน้องจ้อย เป็นแน่เนาะตอนนั้นเนาะพี่น้องสองอย่างรวมกัน อย่ามาเฮ็ดให้เรา นั่นเลือดหล่อเลี้ยงสมอง หน่อยเพิ่นว่า แล้วก็ เบาหวานก็มีเพิ่นว่านะแต่เพิ่นก็งดบ่ให้กินของมันของหยัง ตามหมอเพิ่นสั่งพี่น้องเนาะ ก็ให้พักผ่อนนำในช่วงนี้บ่ให้ขาดยา ให้กินยาตลอด ให้ก่อนเพิ่นว่า ว่าไป เดี๋ยวเราสิได้ ไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ย จังใดก็ได้ ฝากนำเบิดสุขุสุคนแหละ ช่วงนี้ก็มีแต่ว่าสิให้ลุงแก้วพักผ่อนไปก่อน แต่จังใดก็ เฮ็ดไปก็มีแต่ว่าให้เราบอกน้องๆ เพราะว่าเรายัง น่าสิทำ เฮ็ดหนักยังบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเราก็เมื่อยเนาะ เมื่อยนี่พักผ่อนบ่เพียงพอ โอเคพี่น้องบ่ลายย้ายกันห่างเนาะเดี๋ยวทางบ่เวียงสิพาพ่อแม่พี่น้องเขาไปเบิ่งไปชมแล้วไปหาทางลุงกันเลยพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งไปชมกัน
ไหน นั่นมาตอนเลิกงานมาพักผ่อนไหม
<laughs> สบายดีเด้อ
โดยสบายดี
โดยสบายดีทางลุงทั้งสองนะ
โดยสบายดี
สบายดี
ยังตู้ชายเจ้ามาเบิ่งผลตรวจบ่
แม่นข้อยเห็นหัวกะโหลกนะข้อยหนาวลุกคือบ่กล้าใกล้เจ้า
ในใส่ เจ้าตัวเจ้าบ่ได้เห็นในหัน
คน หัวกะโหลกน้ำใส ในคลิปข่อยบ่
เป็นกองเขาเจ้า
เห็นในคลิปข่อยบ่ แต่อันใดแนวและคนเฮาคำได้ตรวจแล้วมันหักพ่อได้เนาะ
มันมีเนาะนี่
มันหักมี คำได้ตรวจนะหักมีแนวนึง
ความดันขาความดันสูง
ยาเพิ่นก็ลายเด้ยาเพิ่น
ความดันลดก็มี
จื้ออยู่บ่ลุงยานี่
ชื่อ
ฮะเพิ่นเขียนบอกอยู่เนาะไงพี่เนาะ
โดยเพิ่นบอก
ยานะ เพิ่นเขียนบอกอยู่ เช้าเที่ยงแลงเพล ตัวนี้เช้ากับเพลตัวนี้
โกนนอนบาดใดก็ได้อยู่
เช้ากับเพล กินช่องมิด อ๋อ ตัวนี้กิน3เวลาเลยตัวนี้เนาะ
สามตัวนี้
อันนั้นเป็นยา
มีบ่ตัวสามเวลา
บ่
กาลี
แม่นเช้าแลง
ช่องเนาะเช้าแรง
เช้าแลง
กาลีพีนัทเด้
เพลนี่เพิ่นบ่ได้ไม้ไว้เนาะบ่มี
สอง
ช่อง
เช้าแรง
เช้าแรงสิ
เช้าแรงเบิดนั่น มีแต่ยาตัวเดียวข้างและข้างก่อนนอน
เช้าแรง นี่ก็เช้าแรง
ตัวนี้เลยดิก่อนนอน
กับตัวนี้เนาะ ตัวนี้สองอันนี่
สองอัน
คือกินไข่คือกัน
ยาลดความดัน ตัวนี้ยาบำรุงประสาท
ตัวนี้คือว่าใส่น้ำหมูดุงเพิ่นบ่
สมอง
โดย
ใส่น้ำได้ตัวนี้นะ ใส่น้ำ ประมาณ2ข้อมือคือว่าสิ
ใส่น้ำหน่อยหนึ่งสองข้อมือก็ครึ่งจอก
เนาะ
ครึ่งจอกแก้ว
อ่านเบิ่งเบิดบ่ผลตรวจ
ศึกษากำลังศึกษาอยู่
บ่
ก็มีแต่สรุปสภาพรวมมีแต่ไขมันในตับขั้น3
ขั้นสามถือว่าก็เนาะระดับสามมันก็บ่ปานใดแล้วเนาะ
บ่ปานใด
ก็มีอยู่แต่ว่าบ่หลายแฮง
แม่นเพิ่น
บ่หายแฮง
บ่หลายปานใดนะเรื่องไขมันเพิ่นก็ว่ามีอยู่
คันว่าระดับหนึ่งนี่โยเนาะ
มีอยู่แต่ก็บ่หลายปานใดตามเพิ่นเว้าตอนที่
พอดีเฮาอยู่ยากเนาะ
แม่น
พอดีเฮาอยู่ยาก
แม่นแม่น แต่ก็ว่าคนเฮาสิบ่มีไขมันจักดีได้มันก็เป็นไปบ่ได้ ตอนนี้ตอนเพิ่นที่ว่าส่องไผอันว่า อัน เลือดขึ้นไปเลี้ยงสมองหน่อยหัน
เส้นเลือดฝอย
แม่น เพิ่นว่า
นั่นเด้ก็ยาตัวนั้นแหละ
เฮาคิดเฮาหยังหั้นแหละมันเกี่ยวกันคือกัน
ขยายเส้นเลือด แล้วก็ยาลดไขมันอีก
เพิ่นเว้านะเนี่ยพี่น้องตัวที่ว่าเฮาคิดเฮาหยังนะมันก็มีส่วนเกี่ยวอยู่เพิ่นว่า
แม่นแหละ
มันเฮ็ดให้อันประสาทเฮาแบบ เส้นเลือดเขาขึ้นไปเลี้ยงอัน
จิตแล้ว เฮา
สมองน้อย
โรคประจำตัวอยู่แล้วเนาะ
แม่นมันสิเฮ็ดให้เฮาเป็นวิงเป็นเวียน
เป็นมีเป็นอารมณ์บ่ดี
โดย
ว่าซั่นซะ ถ้าลูกเต้าหมู่กองชาละบ่ได้ ต้องเบิ่ง
ตัวนี้ตัวผลสรุปของเพิ่นอันนี้เนาะเพิ่นตรวจเบิ่งพวก
ไปใช้อีก
ตับพวกหยัง กวดเบิ่งพวกตับพวกกันเครื่องในว่าง่ายๆใช่เนาะ
โดย
ลำโศกลำไส้
มีเบิด
มีเบิดแล้วคือมันในซอ
แต่ว่าจุดมัน
งไฟผ่า
มีเครื่องหมายแล้วล่ะ
โดย ผลตรวจของเอโกตัวนี้นะ
อีโก
ว่าอันในแนวอยู่พี่น้องยาเพิ่นก็จัดแนวกินยาตามเพิ่นบอก แต่เพิ่นก็ ปกติทางเงิน เฮาเคยพา พ่อเฒ่าไปนั่นเคยพาพ่อเฒ่าไปแต่ก็พาคนเจ็บ ผู้เฮาเคยอันพาเพิ่นไปรักษาไปนะ ประมาณอาทิตย์หนึงเพิ่นสิโทรมาถามอาการเฮา
เบอร์โทรเพิ่นเอาให้บ่
อยู่ เฮาเบอร์โทรเฮาได้ให้เพิ่นเนาะ
เอาแล้วเอาแล้วให้
โอ้
เบอร์โทรเพิ่นก็มีอยู่ในกล่อง
ไปนี่ติบ่เวีย
เบอร์โทรเพิ่นน่ะมีอยู่แล้วเบอร์โทรเพิ่น
คลินิกลาวเวียดเฮาในนี่ติ
แม่นแม่น มันซ้ำห้องหมอแล้ว
โดย
อันนี้นะมันใหญ่เนาะลุง
ใหญ่
มีห้อง
โอ้ยบ้านแต่ข้อยก็ไผเป็นอิหยังก็มาแต่ในหั้นได้
โดย โดย
เพราะว่าพยาบาลไปก็ ผลข้างเคียงดีหลายเด้
โดย
ซำนี้ซำใด
แต่ว่าอัน คำว่านั่นนะแบบว่าเพิ่นโทรมาถามเฮานะเป็นอาการนั่นนั่นนี่คำว่า
โดย
มันดีมันนั่นก็ลางเทื่อเพิ่นก็อยากให้เฮาต่อยามากินอีกจักเทื่อแบบนี้นะ ก็คือเพิ่นพอเฒ่าเฮาเป็นเท่าไรมีแต่เราอย่าไปหันแหละ สะดวกสบาย
ดีเนาะ
แม่
ดี
ดีแพทย์หมอเพิ่นก็หลายเนาะ
หลายอยู่
หลายคนนะ
บริการก็ดีอีกบ่
ก็เบิ่งเพิ่นก็เบิ่งดีแล้วมีแบบมันหลายคนนะ
โดย
แม่น
หลายคนแบบบ่ขาดตรงคืนก็เช้าเคยไป ตรงคืนก็แบบ มีตลอด
น่าชื่นชมเนาะน่าถูกใจ
โดย
แม่นแล้ว
หากบ่แม่น4 ปีนี่บ่จัก เพิ่นเปิดนี่เนาะ
แม่น
น่าสิ4 ปีนี้ ปีที่4
มาครั้งแรก
ครั้งแรก ลุงแก้วก็ได้4 เทื่อ
อยู่โรงแงวนี่ไปใช่สวรรค์บ่
สวรรค์
สวรรค์เนาะ อีหลาบ่พาไป
ตอนอยู่โรงเมืองแง้วก็เป็นแบบนี้บ่
โดย
เป็นแฮง
ฮะ
ถูกเป็นแฮง
เป็นอยู่ในบีไปคันเอากันน่ะ
ขึ้น แห้งกว่านี้อีก
เป็นแฮงแล้ว
โอ้ยไข้เบิดคืน
โอ
พ่อนี่
้
ลุงบีบคั้นเอาน้ำมาเช็ดมาหยังกลางค่ำกลางคืนดึกดื่นเลย
โอ้
แล้วก็เอายาให้กิน
แฮงอัน นี้มันบ่ได้แฮงมันบ่ได้ขึ้นแฮงแต่เราอยู่ยากซื่อ
ยาลดไข้อยู่นั่นแล้วยาเพิ่นนั่น
เฮ็ดพอดีให้เฮาอยู่ยากพอดีให้เฮามุนมัดเนาะ
ๆอยู่ยาก โดย
ตอนเช้ามาก็ ทางให้ลูกชายเพิ่นพาลงไปหาหมอเลย มาเอายากิน ก็ ก่อนเบาขึ้นมา
ขี่รถจักรบ่ไปตอนนั้นก็
บ่รถใหญ่
ขี่รถใหญ่
เลย
รถไฟ
จ้างรถในบ้านน้ำบ้าน
อ๋อ ว่าขี่รถจักรไปหัวเพื่อฮอดสวรรค์นี่บ่
น้อยโลด
ไปบ่รอด
รอดได้ <laughs> เพื่อฮอดสวรรค์เนาะ
อ๋อ บ่รอดมัน
มันก็ไกลเติบ แต่เมื่อแต่เจ้าเที่ยวเมื่อนี่ก็ยังเฮายังย่านเจ้าบุกบ่หยังอยู่
แต่ว่า
บ่ให้ขี่แล้วผู้เดียวนะมันลายหูลายตาเด้
เนาะสิ แม่นนั่นแหละ แม่น
เวลามิ่งมารถ
คือเบิ่งเฮาตอนที่ว่าช่วงเดือนแรกนะเดือน5นะเฮาเที่ยวขึ้นมาเที่ยวอยู่จุดชุมนะ วูบไปบาดเดียวยังน้อยนึงกับหลักมาลายนะ
โอ้
แบบ มันแดดได้ช่วงนะ เมาแลดน่ะนะ
เมาแดดเนาะ
ขี่ปุ๊บไปแล้วชุยรักปิดไปแล้วป๊อดบุญเนื้อว่าบุญลายอะดิ
ตำเรียบร้อยเนาะ
คำตามนะเรียบร้อย
อันลักมาลายลงเนาะ
ลงบ่ได้
อยู่บ้านนั้นบ้านนู่นดอกไม้นี่เด้ บ้านนู่นดอกไม้นี่ขากลับลงมาประมาณบ่าย 2นี่แหละแดดแห้งตอนน่ะ มาผู้เดียวครับ
ตอนนี้ก็ยังตำเท่าหนึ่งแล้วหลักมาลายฮัก
<laughs> มันยังรักว่าหักนะ
ลักหัก
โอ้ใครอยู่หรอกจ้ะ
รถหมุนได้เลย
กันคอคนหักนี่บ่ได้อยู่เนาะ
<laughs> โอ้
รถจักรหมุนเลยเลย
เลย
จักแตกหย่อเขาเลย ซกกะหัก จักแตก
เลย
ทำในตอนหลักลาย เลยก็แพงเติมแล้ว80พู้นแหล้ว
เลย
ไปบึ้มเลย คนบ่ฮู้ที่
เลย เนาะ
เวลามันวูบเขาแล้วแล่นรถไฟมันวูบ
แม่น บูบแห้งอะดิตอนนั้นบ่เวียงเองก็ยัง
วูบ บ่เห็น
โอ้จนสั่นมาได้นะบัดพื้นมาบัดมันฉุยรักแล้วนั่นพื้นมาเจ้าของจนสั่นนะ
จังมีสติเนาะ
แม่นมีสติกลับมาบัดนี้แล้วไปจอดอยู่ห้านนั้น
สั่นวักๆแล้วเนาะ
เห็นว่า
ความตกใจ
มันเลยขึ้นจะขึ้นแล้วก็ต้องขี่รถแล่นช้า
แม่น
ช้าสุด
มันไปจอดอยู่ห้านนั้นค่าแล้วไปซื้อน้ำเย็นน้ำยังช่วยหน้าช่วยยังบัดนี้
ประมาณ 20-30
แล้วก็จังไปต่อเพราะฉันนั้นบ่รอดคือกันในตอนนั้น
กินแล้วบ่ยา ปวดมันกินเทื่อนึงแล้วบ่
กินยาเก่ายาแต่นั้น
เพิ่นเริ่มต้นแต่มื้อแลงไปเนาะ
มาแดงพุ่นแน่นอนลุงเนาะ
แรง
มาแดง เนี่ยจะเป็นต้นเช้า
กินก็จะนอนแล้วกินยา
แดง
นอนแหละ เพราะว่ามัน นอนนี่แหละให้ประสาทเราพักผ่อนเด้
กินก่อนนอน นอนแล้วกิน
ก่อนสินอนบ่ได้กินคูบาทอยู่เป็นนี่เนาะ
ก็เต็มในบ่ทางนั้นลูก
สาบแล้ว
เป็นและชาบแล้วได้
สาบแล้วบ่มันแข็งได้บ่จ้ะ
ชาบแล้ว ฮะ
มันแข็งได้บ่
เพลงแล้ว
อ๋อ
สาบแล้วสาบแล้วข้างนอก
บ่ทัน หาก็ยังแต่งนะขึ้น
อ๋อ
ยังเหลือข้างใน
ไว้ซื่อ
โดยเดี๋ยวยังสิไปเบิ่ง
ให้มันแห้งแล้วก็แต่งแล้วนะมื้อนี้ ทั้งในทั้งนอก
พวกอันพวกก่อพวกฉาบนี่แม่นแล้วมื้อนี้เนาะ
แหละ
แล้ว
ดินบล็อกนี่คือยังอยู่เนาะ
ผู้ที่ก่อก็ได้บุญน่าจะพออยู่
เนาะ
ก่อก็ได้พอเพราะว่ายังประมาณเกือบ200ประมาณ
เนาะ โดย
เร่งรัดขนาดนั้นเช้านี่ตื่นมาก็เฮ็ดเลย
200
ว่าอยู่คันเฮาเข้ามาแต่เช้าคือเห็นก่อเห็นหยังแล้วว่ะปูนกับกอยพากันกอยมันยัง คือเร่งงานแต่เช้าแท้มื้อนี้ว่ะ <laughs> คือเห็นนั่น คือว่าเข้ามาแต่เช้าอยู่นะของแนวว่านัดลุงแก้วว่าสิไปกวดไปหยังไงแหละ พอดีทาง คุณแม่เพิ่นไลน์มาบอกเมื่อคืนนี่ ไปกวดเบิ่งยันว่านั้น ว่ามัน พวก ความดันอันนี้นี่มันอยากอันตราย
อันตรายเลย
แม่นถ้ามันขึ้นแบบเป็นเส้นเลือดในสมองแตกคืออันหมอเพิ่นเว้านะมันสิเป็นไปทุกที่ เป็นห่วงเพิ่นก็เลยให้พาไปด่วนเลยเพิ่น ไปเบิ่งเพิ่นงบเพิ่นให้มานั่น
มันปลายาบ่ได้ได้พวกนี้
3,000 บาท แต่เพื่อเฮาจ่ายค่ายาเป็นหยังนี่ก็ เบิดล้านปลายได้เนาะลุงเนาะไปซื้อกับข้าวกับน้ำอีก พอดีเลยนะน่าสิพอดีเลย พี่น้องเอ้ย
น่าจะพอดีอยู่ดอก
แม่นน่าสิพอดี
สาวปลาย
เงินกับ1,000 690,000 90 แล้วละมื้อ
เดี๋ยวนี้นะ สมัยนี้
เก้า
นี้แหละบ่เวียงไปเลขออกมา มื้อเช้านี่
6.9 เนาะ
แม่น
บอกอัน
ขึ้นลง
6.9 ก่อน
มีแต่ว่าให้ลุงแก้วขอบบุญขอบคุณทางคุณแม่เพิ่นเนาะ
ที่แม่ที่ ให้เอาเงินมา ให้ลูกได้ไปกวดในมื้อนี้ ขอให้แม่อยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่ให้มีปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้ ดังมโนรสกดจะในคนบ่ให้จนเงินใช้เด้อ เงินบาทไหลมาเงินดอลลาร์ให้ได้เข้าในกระเป๋าให้ล้นอ่างไปพักข้างปีละแสนหมื่นล้านทานแล้วให้หั่งมีเด้อสาธุ
สาธุเนาะ ก็เฮาก็ สิได้ให้ลุงพักผ่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยอยากให้ลุงพักผ่อนเดี๋ยวบ่เวียงสิไปหาเลาะเบิ่งงานเบิ่งหยังกับ พักผ่อนแนวใดอันนั้นก็มีแต่บอกให้น้องๆได้เฮ็ด
โดย
พักผ่อนไปนำก่อนช่วง เดี๋ยวอันจังนั้น เดี๋ยว สิไล่เบิ่งราคาอะไรจังสิให้ทางลุงเพิ่น เว้าราคาเนาะ ไล่เบิ่งราคาอะไรว่ามันสิใช้ประมาณจักหลักจักหลัก เดี๋ยวสิไล่เบิ่งให้แดดอ่อนก่อนพี่น้องเอ้ย แดดอ่อนก่อนแล้วจังซี่นั้น พอสิได้สั่งหัวเข้ามา
ที่นอนตะแลง
โดย
ต่อตัด
แดดอ่อน
ต่ออะไร
โดย แล้วจังนั้นนะ มื้อนี้นั่น จะเมื่อกลับเมื่อพุ่นคือเก่าบ่
ก็ว่าสิได้เมื่ออยู่
โดย หากมื้อใดสิพากันหยุดอันนั้น
มื้อวันเสาร์
มื้อวันเสาร์ อ๋อ
วันเสาร์ก็ เฮ็ดแต่ช่วงเช้าตอนแลงช่วงแลงก็หยุด
อืม
หยุดแล้วก็ว่าสิเมื่อสิ แวะซื้อหมากไม้ตลาดแลง
อ๋อ
พาน้องจ้อยเสือซื้อหมากไม้มากอก
โดย
เมื่อ
อาจสิมาเริ่มงานใหม่พุ่นเนี่ยวันจันทร์คานวันคา
วันอังคารวันอังคาร
นพุธเนาะน่าสิเป็นแบบว่าเฮามาเริ่มเต็มคือเก่าเนาะ
วันอังคารนะ เป็นวันอังคาร
โดยให้มันวิดเวียกคักๆก่อนพี่น้องเอ้ย พอดีแหละมันก็ เฮาก่อเฮายังแล้วสมมุติมาน้องๆสิเริ่มทาซอกทาสีก็สีมันก็แห้งเนาะ
มาก็เริ่มเฮ็ดเวียกทาสีก่อน
อ๋อ
ตู้ใส่ซื้อปี้ยังมาฝาก
โดยเพิ่นซื้อปิ้งปลาเอาเงินให้เพิ่นได้ผมมาบ่เวียงเอาเงินให้เพิ่นน่ะ เพิ่นซื้อปิ้งปลา
ปลาขาว
ปลาขาวปลาขาวปลาดุกนี่
ปลาขาวปลาดุก
โดย
ต้องค้างไฟก่อนแล้ว
บ่เวียงเอาเงินให้เพิ่นแล้วค่าปิ้งปลา อ่ะเนาะลุงเนาะหาพักผ่อนเด้อ
โดย
เดี๋ยวเฮาสิไปอันนั้นก่อนสบายดีเทื่อน
โดย
โดย พี่น้องเอ้ยสะดวกงานก็พอดีสึกช่วงที่เที่ยง เข้ามา ยามมันเที่ยงพี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี้เฮาเข้ามาเทื่อนึงแล้วอัปเดต ข้างนี้คือว่าแล้วจบไปเลยพี่น้อง ดินทรายก็ให้น้องๆใช้ตัวนี้ให้มันเบิดก่อน ให้น้องๆใช้ตัวนี้ให้มันเบิดเพราะว่า อย่างนั้น ตอนนี้ทางน้องๆเพิ่นพักผ่อน เดี๋ยวเวียงสิเข้ามาเบิ่งทางนี้ เบิ่งทางดังพี่ ฮ้อนอะดีพี่น้องเอ้ยมันเละดิ อ๋อ มันขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย ชึบ อ๋อเพิ่นสะเพิ่นปั่นแล้วทางนี้บัดนี้ ยังเดือนน่ะสิยังเดือนแต่ทางใน มื้อนี้น่ะคือสิจบ เดี๋ยวเพิ่นก็สิเอาตัวนี้ขึ้นไปประกอบ มื้อหน้าบัดเพิ่นมาเทื่อหน้าเฮาก็สิให้เพิ่นกบไม้ขึ้นไปใส่เป็นไม้ละแนงใส่เทิงๆนี่ พี่น้องเนาะ ใส่ไม้ละแนง ปึ๊บ เข้ามาเบิ่งทางในพี่ก่อน อ๋อทางในเพิ่นก็เข้าแล้วยังเหลือแต่ปั่นนะซื้อเนาะ ยังเหลือแต่ปั่นแต่แต่งนะซื้อพี่น้อง เด้อเนาะ คักแน่ดีพี่น้องเอ้ย แน่ดีนี่ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ คือว่าจวดจัดมื้อนี้ก็ได้ ตัวนี้เป็นอันตัวเพิ่นสิ ขึ้นไปประกอบใส่น้ำลังนั่นตัวนี้ เพราะว่า เพิ่นเอามาตั้งตัวนี้ก่อนนะมาประกอบอยู่นี่เลยเพราะว่าไม้จุดไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ไม้จุดไว้เรียบร้อยแล้ว ช่วงนี้น้องๆพัก น้องๆพัก พากันกินยังเด้ สบายดีเด้อ โดย <laughs> พากันกินน้ำโคกพักเที่ยงพี่น้องเอ้ย
กินข้าว
ไปกินข้าวบ่
โดย
อ๋อไปหากินข้าว
ก็ได้เครื่องกระติก
ช่วงเที่ยงยังปนน้องหน่อยเด้อ
ปนกัน
อ๋อเด้อ ปนกับน้ำแดงบ่
โดย
ซื้อเป๊ปซี่น้ำโคกมาปนกับน้ำแดง แค่คือบ่มีฟ้ามันอัด อิฐบล็อก ในสิโกบันได โกบันไดยังลายเติบอยู่พี่น้อง ว่าน้ำเดินน้ำยังก็ยังมีบอนเป็นจุดเป็นยังอยู่ แต่ถ้านั้นเพราะว่าเก็บขึ้นมาไว้นี่บ่แม่นยังพี่น้อง มัน เปียก มันเปียก มันเปียกมันยังไงก็เลยเก็บขึ้นมาไว้นี่ แต่มีแต่ว่าให้แม่จอนหาล่างเอาน้ำพวกนั้นตัวไรมันตกขี้ตมมันยังในล่างมาเมียนอย่างเช่นแบบนี้ เขาก็ให้เราเก็บ คือว่าหน้าบ้านตรงนี้ประตูเราจะอยู่ เบื้องนั้นประตูหัว เบื้องนี้เพราะว่าเฮาสิบ่ให้มันเซิงกันกับประตูบ้านตัวนี้อยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ FC เพิ่นก็ถามกันเข้ามาเพิ่นก็บอกว่าเวียงอยู่ ประตูหน้าบ้านกับมันประตูเฮือนบ่ให้มันตรงกัน ทางคุณแม่เพิ่นก็บอกอยู่ในตอนนั้นเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า เฮาก็เช็คตาม คุณแม่เพิ่นบอกนั่นแหละพี่น้องเอ้ย จังใดก็เบิ่งชมกันพี่น้องมีแต่ว่าแดดอ่อนก่อนมันยังฮ้อนแดดอยู่แดดอ่อนแล้วบ่เวียงสิ ไล่เบิ่ง ว่าราคาสิใช้ประมาณจักลักลุงแก้วสิเพิ่นสิเอาราคาเท่าไหร่ ก็จังสินั่นเพราะว่าตอนนี้ทั้งน้องๆก็พักกินข้าวกินน้ำ คือว่าแล้ว เรือ บานประตู ใหญ่กับวงยืนนี่พี่น้องประตูบานใหญ่ตัวนี้กับประตูแต่ละห้องแต่ละห้องเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเราสิได้ซื้อเข้ามาโต อีกไปพี่น้องเลยตอนนี้ก็เป็นในช่วงเที่ยงๆช่วงบ่ายๆแล้วก็บ่ได้เฮ็ดหยัง เพิ่นพักกินข้าวกินน้ำดินเฮเฮานี่คือว่าพอ ดินเฮในบางชายนี่ต้องรุ่นกันเพราะว่าเขาสิได้ ปูกระโดมันต้องได้ใส่ชายลาย โอเคพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สิ จบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนถ้าว่าผิดพลาดการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำ FC หลายพี่น้องเลย ฝากนำเบิดสุขุสุคนนะ โดย ฝากนำเบิดสุขุสุคนนั่นแหละพี่น้องเลยเพิ่นกินข้าว โอ้ กับข้าว มันยังคือมีต้มอีกต้มยัง อ๋อ พี่น้องแฮงน้องกินข้าวไป โอเคพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳ FC ຫຼາຍໆເນາະ. ນີ້ກໍຊິໄດ້ລາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົ້າ ມາຫຍັງອັນນີ້? ເອົ້າ ແມງຈີລໍມັນບໍ່ຕາຍບໍ່ ແມງຈີລໍນີ້ລຸງ? ຂອງໃຜອັນນີ້? ຮະ? ມັນຮ້ອນບໍ່ເນາະ? ມັນຊື່ແມງຈີລໍມາພີ່ນ້ອງ ມັນຮ້ອນເດ້. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະ ຖ້າວ່າຜິດພາດປະການໃດກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພ. ກ່ອນອື່ນເຮົາກໍຕ້ອງຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນທາງຄຸນແມ່ອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ ແລ້ວກໍທີມງານເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຈາກທາງຝັ່ງໄທ ແລ້ວກໍເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນນະ ທີ່ວ່າເປັນຫ່ວງທາງລຸງແກ້ວເພິ່ນ. ຕອນນີ້ກໍໄດ້ມາແຕ່ຫາໝໍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຈັ່ງໃດກໍຝາກນຳກັນເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນນະ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເພິ່ນ ເຊົາໄວໆ ຫາຍໄວໆເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຢູ່ດີມີແຮງ ຮັກແພງຄືເກົ່າຄືເດີມເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ. ຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ທີ່ວ່າອອກຄ່າໃຊ້ຈ່າຍໃຫ້ທາງລຸງແກ້ວ ຄືລຸງແກ້ວລາວຂອບບຸນຂອບຄຸນໄປນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂໍໃຫ້ແມ່ຢູ່ດີມີແຮງ ຄວາມເຈັບບໍ່ໃຫ້ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ບໍ່ໃຫ້ມີ ຂໍໃຫ້ມີແຕ່ຄວາມສຸກຄວາມຈະເລີນ ເງິນໄຫຼນອງທອງໄຫຼມາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄລິບນີ້ກໍຊິລາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປແລ້ວ ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະ.